ผมมาทำเนี่ยครับทั้งหมดสี่เกมซึ่งก็หมายความว่าผ่านไปสิบสามเกมแล้วทั้งหมดเลกแรกมีทั้งหมดสิบเจ็ดเกมนะครับบอลมีสิบแปดทีมครับ
อ่าเดี๋ยวจะกลับมาคุยผลงานแล้วก็เป้าหมาย กับศุลกากรยูไนเต็ด
ครับผม
ย้อนกลับไปหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้จักด้วยนะครับน้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับโค้ชบลูนี่เคยติดทีมนักเรียนไทย
ครับผมเป็นคนกรุงเทพจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคนพระโขนงนะครับอยู่ที่พระโขนงนะครับแล้วก็
อืม
มัธยมต้นเนี่ยนะครับก็ได้มาเรียนที่ปทุมคา
โอ
นะครับโรงเรียนปทุม้คานะครับในชั้นม หนึ่ง ถึงชั้นม หก
อืม
นะครับแล้วก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนปทุมคาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนการเรียนก็เป็นประธานนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกด้วยครับ
ฉายแววแล้วตอนเด็กๆเนี่ยฉายแววแล้วเพราะว่าเป็นผู้นำแล้วนี่
ก็ ก็จริงๆแล้วเป็นทั้งนักฟุตบอลเป็นทั้งหัวหน้าห้องแล้วก็เป็นประธานนักเรียนตอนม
เออ
หก ครับ
อ่า
ก็ก็น่าจะเป็นโอกาสตรงนั้นหรือเปล่ามันเลยทำให้เรามีโอกาสได้กลายมาเป็น โค้ชฟุตบอลในวันนี้นะครับเรื่องของความเป็นผู้นำ
ตอนที่เป็นเยาวชนเนี่ยเล่นฟุตบอลในตำแหน่งอะไร
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มต้นจากผู้เล่นก่อนนะครับเล่นเล่นกองกลางแล้วก็เล่นปีกแล้วก็รวมทั้งแม้กระทั่งผู้รักษาประตู
เออ
ก็ได้มีโอกาสเล่นซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่านักฟุตบอลอ่ะมันมันไม่มีตำแหน่งที่ตายตัวนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะ ตอนอายุเท่าไหร่ถึงเล่นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นผมก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนปทุมคาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ในชั้นม ห้า ม หกเนี่ยผมก็ไปเล่นฟุตบอลให้เขตสิบจังหวัดกรุงเทพมหานครในกีฬาเยาวชน
อ๋อ อืม
แห่งชาติ
อืม
นะครับแล้วก็เล่นเยาวชนยุวชนของสโมสรการท่าเรือของสโมสรโอสภานะครับ
อืม
ก่อนที่จะจบ ในในช่วงปีของของม หกครับ
อืม คือแล้วมาติดธงตอนอายุ
ตอนอายุสิบหกแล้วนะครับตอนนั้นชั้นม ห้าแล้วคือมันมีมันมีหัวเลี้ยวต่อคือพอผมมปลายเนี่ยจังหวะที่เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยเขาแข่งขันแล้วเขาเกิดอาการบาดเจ็บนะครับอาจารย์ศักดิ์ชัยบุญยงเนี่ยซึ่งเป็นโค้ชที่โรงเรียนปทุมคาในขณะนั้นเนี่ยก็พอที่จะรู้ว่าเราพอมีพื้นฐานของผู้รักษาประตูบ้าง
อืม
ก็เลยให้เราเล่นบอลนักเรียน
อืม
นะครับในฟุตบอลนักเรียนกรมพละแล้วก็จังหวะที่ เหมือนกับว่า เราเล่นผู้รักษาประตูแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดนะครับคัดเลือกเยาวชนสิบห้าปีแล้วก็มีการสเกลของทีมงานสตาฟโค้ช ในในฝีเท้าของบอลนักเรียนที่ใครเยาวชนคนไหนที่มีฝีเท้าเด่น
อืม
ก็จะถูกเรียกมาคัดเลือกในรอบสองผมก็มีชื่อในในรอบนั้นด้วยไม่ได้มาไม่ได้มาคัดเลือกรอบแรกหรอกครับในตำแหน่งของผู้รักษาประตูก็เลยกลายว่ามาคัดเลือกของผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ติดเข้าไปในช่วงเก็บตัวแล้วก็มีผู้รักษาประตูทีมละสามคนนะครับซึ่ง
อืม อืม อ๋อ ก็เป็นพี่บลูคนหนึ่ง
ครับมีวัชรพงษ์กล้าหาญมีนพดลสุขดี
อืม
นะครับ
นี่เวลาเล่นบอลอาวุโสล่ะ
โอ้อย่างที่พี่เชาเห็นนะครับ <laughs> ก็คือต้องเล่นมิดฟิลด์เท่านั้น
มิดฟิลด์เท่านั้น
ตอนตอนมิดฟิลด์เท่านั้น
มีโอกาสไม่ไปเป็นประตู ยากอ่ะ
ยากเพราะหนึ่งด้วยรูปร่างค่อนข้างเล็กนะครับและทุกคนนะครับในบอลอาวุโสเนี่ยทั่วประเทศไทยที่เห็นผมเล่นเนี่ยตอนหลังเห็นผมเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เท่านั้น
อืม มิดฟิลด์
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ตัวลุกด้วย
ตัวรุกด้วยซ้ำอย่างที่พี่ชาวเห็นนะครับเล่นลีกภายในจังหวัดอยุธยาหรือแม้กระทั่งเล่นอาวุโสชิงแชมป์ประเทศไทยหรือเล่นอาวุโสสี่สิบ
ตัวลุกด้วย อ่า อ่า อ่า
up ในกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นมิดฟิลด์ทั้งนั้น
อ่า
นะครับจนหลายคนไม่รู้แล้วอย่างที่พี่ชาวบอกว่าเขาเล่นในตำแหน่ง
เออ เออเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นผู้สาผู้สาประตูมาก็ก็เคยเล่นนะอะไรประมาณนี้
ใช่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 เพราะว่าภาพที่พวกเราติดตาเนี่ยคือสันติทรงเต้คือผู้รักษาประตู
ครับห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ยผมทำนนทบุรี เอฟ ซี อยู่สองปี
อืมอีกานนท์
ใช่อีกานนท์ยุคเริ่มต้นอะไรอย่างที่พี่ชาวเห็นนะครับพอปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโค้ชธงธงชัยสุขกีได้ถูกเชิญให้ไปเป็นหัวหน้าโค้ชที่นั่นโค้ชธงก็ได้ชวนผมจากนนทบุรี เอฟ ซี ผมก็เข้าไปเป็นผู้ช่วยโค้ชธงในปีนั้นตอนยุคนั้นก็คือท่านสจอ้วนยุทธนาก้อนทองผู้จัดการทีม
อ่าพี่อ้วนพี่อ้วน
ว่าผมจะขอเปิดสอนเด็กๆที่สนามกีฬากลางได้ไหม เพราะมันไม่มีใครไปเปิดสอนที่นั่น
นี่ขอขอเช่าเลยนะเนี่ย
ซึ่งขอเช่าเลย
เออ
นะครับท่านสจอ้วนก็เลยเห็นดีด้วยก็เลยสนับสนุนแล้วก็ประสานกับทางอบจให้นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ครบเจ็ดปีพอดีนะครับ
ชื่ออะไรฮะสโมสร
ศูนย์ฝึกฟุตบอลกรุงเก่าครับ
ศูนย์ฝึก
ฟุตบอลกรุงเก่า
อ๋อ
นะครับมีตั้งแต่รุ่นอายุห้าถึงสิบแปดปี
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ทุกวันนี้เหลือแค่รุ่นสิบหกปี
เพราะ
เพราะว่ารุ่นสิบแปดปีเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเด็กโตพอมันอายุสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมันก็เริ่มไปเรียนเทคนิคเรียนอะไรกันหรือไปติดในกรุงเทพเนี่ยมันก็เลยกลายว่าก็เลยกลายว่าเราก็ขาดความต่อเนื่องในรุ่นนั้นไป
อืม อืม กรุงเก่าเรานี่นะ
ครับครับผม
อ่ะก็ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับอ่าของเด็กๆนะครับไปเป็นโค้ชอาชีพของแต่ละสโมสรเริ่มต้นจากตรงไหนลองเรียงให้ฟังหน่อย
ครับ ครับก็สอนอยู่ที่ปทุมคาอยู่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนจนจวบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
นะครับนั่นคือการทำฟุตบอลนักเรียนอยู่ สิบสาม ปี
ที่เป็นโค้ช
เป็นโค้ชฟุตบอลนักเรียนนะครับในตอนนั้นเลย
ย้ำอยู่ตรงนั้นแหละสิบสามปี
ย้ำอยู่นั่นแหละบอลนักเรียนน่ะอยู่
อืม
สิบสาม ปีเลยได้มีโอกาสทำตั้งแต่อายุ
เออ
สิบสอง ปีถึงจนถึงอายุ สิบแปด ปีเลยปี
โอ้โหอ่า
สองพันสิบ เริ่มมีลีกภูมิภาค
อ่า
แล้วครับผมก็มาปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว
ก่อน
ได้รับการติดต่อ จากท่านผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยและก็ร้อยตำรวจตรีอิทธิพลสังประภัยประธานและผู้จัดการทีมในสมัยนั้น
อืม ครับ
นะครับว่าออกมาทำบอลสโมสรกันนะ
อืม
นั่นแหละก็คือที่มาที่ไปที่ได้ทำฟุตบอลอาชีพ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
นนท์นะอยู่อยู่กับนนท์นี่นะ
อยู่กับนนท์สองปี ห้าสิบสาม
อ่า
ห้าสิบสี่ นะครับ
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับอยู่อยุธยา เอฟ ซี ห้าสิบเก้า ไปปากน้ำโพ
อยู่อ่าอยุธยากี่ปีนะ อยู่
ช่วงแรก สี่ ปี
สี่ปี
ก็คือแชมป์ดิวิชั่นสอง
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยห้า ห้า ห้าสิบห้า
ครับ
ใช่ไหมครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ดิวิชั่นหนึ่งอยู่สามปี
อืม
ก็คือดิวิชั่นหนึ่งสมัยนั้น
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ตกลงมาเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเป็นดิวิชั่นสามนะครับอยู่อีกครึ่งฤดูกาลแล้วไปทำทีมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปทำปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู แล้วก็โคปูนจนเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทำสระแก้วในตอนเลกแรก
อืม
นะครับแล้วก็ เลกสองก็อย่างที่เห็นนะครับก็ ปลายเลกก็เข้ามาทำที่ เอ็ม โอ เอส ศุลกากรยูไนเต็ดครับ
อืม
สี่แมตช์ที่ผมจะมาทำท้ายเลกแรกเนี่ยรับราชนาวี ซึ่งตอนนั้นถ้าผมจะไม่ผิดอยู่อันดับห้า
อ่ารับรับราชนาวีที่ตรงนี้นะสนามนี้นะ
ครับ เยือนระนองอยู่อันดับเจ็ดตอนนั้น
ออกไปเยือนสองละ
รับหนองบัวอันดับหนึ่ง
หนองบัวมาสาม
สุดท้ายเยือนแพร่
ไปไปเยือน
ตอนนั้นอยู่อันดับสี่มั้ง
อ่า
คุณต้องการกี่แต้มเจอทีมหัวตารางทั้งนั้นแล้วแล้วคุณมีความคิดยังไงว่าแต้มที่คุณอยากจะได้เนี่ยคุณอยากจะได้กี่แต้มในความของโค้ช
อืมสี่เกม เท่ากับว่าเล่นในบ้านสอง
เยือนสอง
เยือนสองแล้วยังไง
แล้วมันเป็นทีมหัวตาราง
อืม
แล้วตัวผู้เล่นที่มีอยู่ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดคนน่ะมันเจ็บ เล่นไม่ได้ประมาณสิบคนเหลือสิบเจ็ดคนกับสี่แมตช์ไม่รวม
โอ้โห
เอฟ เอ ครับกับการท่าเรือ
อืม
คุณมีความรู้สึกยังไงอ่าโอเคตัดเอฟ
และไอตัวที่เจ็บนั่นคือเป็นตัว
เอไป ตัวหลักๆทั้งนั้นเลยเพราะผมมาท้ายท้ายฤดูกาลแล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกไม่ใช่ปัญหาตัวผู้เล่นมีเท่าไหร่ผมก็ใช้เท่านั้นเดี๋ยวผมหมุนตำแหน่งเอาเอง
ตัวหลักๆนั้นเลย อืม ราชนาวีเราเล่นในบ้านใช่ไหม
เกมแรกเลย
เออ
ครับ
ป้างในบ้าน
ผมต้องการสามแต้มแล้วก็ไปเยือนระนองผมขออย่างน้อยหนึ่งแต้ม
ไปเยือนเขา
นะครับเอ่อท่านประธานก็บอกว่า สามสี่อย่างที่คุณพูดมาเนี่ยถ้าคุณทำได้สามถึงสี่แต้มเนี่ย ผมให้คุณให้ให้คุณทำต่อเลขสองด้วย
ตกลงแบบนั้น
ตกลงแบบนั้นการตัดสินใจของท่านประธานก็คืออย่างที่บอกมาโดยไม่มีทีมงานพอรู้จักนักบอล
อ่า อ่า
นะครับมีเท่าไหร่เล่นเท่านั้น
ผมนักบอลผมเจ็บสิบตัวนะ
ผมก็ไม่รู้ละมีเท่าไหร่คุณเล่นเท่านั้นจะมาถ้าคุณได้สามถึงสี่แต้มผมให้คุณทำต่อเลขสอง
อ่า เออ
นั่นคือที่มาที่มาที่ไปที่การตัดสินใจของท่านประธานและกลุ่มผู้บริหารนะครับว่าให้เราได้มีโอกาสเข้ามาทำก็เลยได้มาทั้งหมดหกแต้มทุกคนคงคงประเมินแล้วพอใจกับการทำงานของเราเป็นที่มาที่ไปที่ว่าเขาให้โอกาสผมได้ทำต่อเลขสองแล้วก็เพิ่มตัวผู้เล่นปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นให้
อ่า อืม เลขสองนี่คือ คือเริ่มเริ่มมา
เริ่มมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเตะกับลำปางชนะไปสองประตูต่อศูนย์ก็เท่าว่าผมเข้ามาแล้วห้านัดชนะสาม
อืม
แล้วก็แพ้สองครับ
ทุกวันนี้ซ้อมแบบไหน
ทุกวันนี้ครับถามว่าโอเคฟุตบอลน่ะมันมีรุกกับรับ มีเจอหัวก็เจอกลางเจอท้ายแน่นอนว่าเราเนี่ยเราชนะไปทีมเยือนแล้วอยู่อันดับที่มันต่ำกว่าเนี่ยเรามันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง ถูกไหมครับว่าจะเจอหัวหรือจะเจอท้ายหรือจะเจอกลางยังไงซะมันต้องเจอกันเราก็ต้องเตรียมวิธีการของเราก็ต้องบอกตรงว่าเราก็ต้องเหนียวแน่น แล้วก็พร้อมที่จะ อะไรนะโต้กลับในจังหวะที่มีโอกาส
อืม
บอกได้เลยว่าเราจะเหนียวแน่นไว้ก่อน
ในจำนวน T สองทั้งหมดสิบแปดทีมถูกไหม
ครับ
มันมีทีมไหนที่พี่บูมองว่าเฮ้ยทีมนี้มันต้องไปไทยลีกหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ใคร
ถ้าเราดูจากตารางตอนนี้แน่นอนมันมันหนองบัวพิชยา เอฟ ซี แน่นอนหนึ่งทีมเพราะว่าเขาชนะ
อืมอืม
มาตลอดเลยนะครับแล้วก็ ผมว่าทีมอันดับสองที่มันได้โควต้าคือนี้ปีนี้ลีกอะปกติมันเอาสามทีมแล้วก็ไป
อืมอืม
ตอนนี้ปีนี้เอาแค่หนึ่งกับสอง สามสี่ห้าหก
อ๋อต้องเอาเอาพวกนั้นมาเตะ
มาเตะเพย์ออฟอีกทีหนึ่ง
มาเตะอีกทีหนึ่งโอ้โห
ใช่ฉะนั้นถ้ามองว่าไปเลยเนี่ยผมมองว่า ตอนนี้สอง ขอนแก่นยูไนเต็ดสามเชียงใหม่ยูไนเต็ดสี่เชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยแต้มมันติดติดกันจริงๆแล้วหลังจากที่สี่แมตช์ห้าแมตช์รวมทั้งแมตช์เลกสองเลยครับเรากลับมาชนะเนี่ยโอ้แฟนบอลเริ่มกลับมาเยอะมากนะครับอพอเจอปัญหาเรื่องโควิดอีกแล้วก็ต้องหยุดนะครับโดยการที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชมเนี่ยก็อยากจะฝากเชิญชวนแฟนบอลคัสตอมยูไนเต็ดนะครับให้ได้ติดตามนะครับข่าวสารทางเพจของสโมสรนะครับคอยให้กำลังใจผู้บริหารให้กำลังใจโค้ชและให้กำลังใจนักฟุตบอลนะครับ
อืม อืม ใครที่อยู่ในเครือข่ายของศุลกากรก็ตามเชียร์
ครับ ครับครับ
ตามให้กำลังใจกัน
ครับครับ
นะครับวันนี้การพูดคุยนะครับกับการฝึกซ้อมของโค้ชบูที่
ครับ ครับ
นี่เป็นสนามเหย้านะฮะเพราะว่าสนามอีกสนามหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนี่สนามเหย้าสนามที่เตะจริง
ครับ
นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสันติทรงเตะนะครับหัวหน้าฝึกสอนของศุลกากรยูไนเต็ดขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยามกูเดินบอล กูเดิน